ของณชามันทำอะไรอ่ะ นวดลงหน่อย มันนวดให้ มันนวดให้หนูด้วย นวดให้ โอ้ยแม่นวดให้น่ารัก โอ้ยนวดจังใช้จะใช้เล็บทำไมน้อง ดูอยู่เฉยๆ อ๋อดูสลับทำไม จะไปดูแมวตัวอื่นนะเอ้าทำไมตามันแดงขึ้นอ่ะ เอ้าทำไมตามันเรืองแสงจัง ตัวหนึ่งตาเรืองแสง แมวตัวหนึ่งตาเรืองแสงมากโอ้ยตาเรืองแสง นี่ตัวหนึ่งนวดให้ น่ารักสำหรับคลิปนี้ขอ ลาไปก่อนนะขอกดติดตามกดแชร์ subscribe ให้หนูนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย